สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญห้าบาทเว้ยพูดโทษทีครับพูดผิดครับ จะมาขอรีวิวเหรียญสิบบาทขององค์พระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ ยังดำปีอยู่นะครับสกปรกพอสมควรนะครับเนี่ยดูสิครับ นี่ครับ ยังมีรอย สกปรกอยู่เยอะแยะเลยครับ ดูสิครับรอยเปื้อนรอย สีดำอะไรนี่แหละครับ แต่ก็สวยงามนะครับนี่ถ้าดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นนักสะสมก็ชอบมากนะครับนี่เพราะเขาจะไปทำการล้างเอาเอาอีกรอบหนึ่งเพราะเหรียญนี้มันผ่านการใช้มาก็ยับเยินอยู่เหมือนกันครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ผมได้มาหลายวันแล้วครับแต่ผมไม่กล้ามารีวิวเพราะว่าเหรียญนี้มันไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับพอหาได้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็นานๆทีแล้วครับตอนนี้ตอนแรกๆที่ผมเก็บเหรียญนั้น ประมาณสามปีก่อน ที่ผมเริ่มเก็บเหรียญคือผมชอบ สะสมเหรียญครับคือผมไปดูคลิปหนึ่งครับ คลิปหนึ่งที่เขาว่ามันมีราคาเท่านั้นเท่านี้อย่างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามอย่างเงี้ย ที่เขาว่าราคา มันดีมาก ราคาเยอะมากเป็นแสนๆเลยครับตอนนี้เขาว่าพศสามสามพศสามพันสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั้นตก เหรียญหนึ่งคือเจ็ดแสนบาทเลยนะครับ ถ้าใครมีรวยเละเลยนะครับเนี่ย ถ้า เพราะว่าผลิตแค่ร้อย เดียวเองครับผลิตแค่ร้อยเหรียญเองครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ส่วนเหรียญนี้ไม่ใช่ครับ เหรียญนี้เป็นพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านเหรียญนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้ผมเคยเห็นครับ อยู่ใน เฟซบุ๊ก มั้ง ผมเข้าไปดู เฟซบุ๊ก ที่กลุ่มต่างๆที่ เขาเปิดรับซื้อเหรียญ รับซื้อขายเหรียญแล้วก็ธนบัตรอะไรเนี่ยแหละครับเยอะแยะไปหมดเลย มีกลุ่มเป็น ยี่สิบสามสิบกลุ่มเลยนะครับแต่ละกลุ่มมีคน เป็นสมาชิกอย่างต่ำก็สองหมื่นถึงสามหมื่นคนเลยนะครับ บางกลุ่มเป็นแสนเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับถ้าเล่นเฟซอยู่ลองเข้าไปดูนะครับในกลุ่มต่างๆที่เขารับซื้อขายเหรียญกัน คืออย่างเช่น คนที่ รับซื้อ เขาจะให้ส่งเหรียญไปก่อนแล้วเขาพอเขาเห็นเหรียญปุ๊บเขาจะโอนตังมาให้ อย่างนี้นะครับ หรือว่า โอนตังไปก่อนแล้วส่งเหรียญให้ทีหลังนี่ บางคนเขา ขี้โกงครับเขาไม่ยอมโอนให้นี่แหละครับปัญหามันมันเลยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่อย่างนี้แหละครับ เขาก็เลยใช้ระบบ ให้ผู้ดูแลกลุ่มเป็นคน ตัดสินสินสินว่า คนคนนี้น่านับถือหรือไม่ คนคนนี้น่านับถือหรือไม่อย่างนี้นะครับ มันก็เลยจำเป็นต้อง ใช้ระบบนี้แหละครับ ระบบหมุน ระบบที่ว่า ต้องดูดีๆว่าถ้าเราจะรับซื้อเหรียญจากใครต้องดู ดูดีๆ แล้วก็ถามสอบถามเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละครับ ในกลุ่มนั้นแหละว่าไว้ใจได้ไหมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะรับซื้อเหรียญกันจริงๆ ถ้าเราไม่เคยบอกว่ารับ บอกถ้ามีเพื่อนเพื่อนๆคนในคนหนึ่งบอกว่า ผมเคยขายให้เขาแล้ว เขาไม่ยอมส่งของให้ผม เอออย่างนี้เราก็ไม่จะเพิ่งไปส่งนะครับ อย่าเพิ่งไปโอนตังค์หรือว่าอย่าเพิ่งส่งของไป ไม่งั้นเราเสียของฟรีๆนะครับ โดยไม่ได้อะไรคืนมาเลยนะครับ ดูเรามาดูเหรียญนี้ดีกว่าครับเนี่ย นี่ครับ มันมีรอยแตกอยู่นิดๆครับในข้างบนนี่บนพระเศียรขององค์นั้นท่านนี่ครับ ส่วนด้านนี้มันคือ ด้านอยู่อยู่ที่ด้านล่างของวัดอรุณนะครับ นี่คือพระธาตุวัดอรุณนะครับ อยู่ด้านล่างนี่นะครับ อยู่ที่สิบบาทหรือก็สิบนี่แหละครับ ส่วนด้านนี้คือ ประเทศไทยแล้วก็อักษรบิวสี่ตัวครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็คือพระภูมิพลอดุลยเดชนี่แหละครับ แล้วก็ด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่านเหรียญนี้ครับ สวยงามไม่เบาเลยนะครับนี่ ดูขอบเฟืองสลับเรียบสิครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เนี่ยน่าสะสมมากนะครับ ถ้าใครมีเก็บไว้เลยนะครับ นี่เนี่ยผมเคยเห็นแล้วล่ะ ที่ว่า เหรียญสิบบาทที่พศสามสามเขาตัดหางเลขเกตออกตรงนี้แหละครับเนี่ย ผมเห็นอยู่ในเฟซ ผม มองแล้วมองอีกยังไงมันก็เป็นเลขสามไปไม่ได้ เพราะว่ามันผิดแปลกแตกต่าง มันเห็นรอยขูดรอยตัดออกอย่างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย ผม เห็นเขาทำแต่ผมไม่กล้าทำหรอกครับ ผมกลัวติดคุก กลัวตำรวจจับ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะทำครับ อีกอย่างเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงจะดูออกว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าซีซัวจะไปทำ แล้วจะไป เสนอขายหรือว่า ลงเฟซ อวดเพื่อนๆดูเอง ที่ไหนได้เขารู้ทันหมด อายเขาอีกต่างหากนะครับ อย่าไปทำนะครับ